สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ อัญญรินทร์รถไถมือสองค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะนะคะ วันนี้นะคะรีวิวหัวบิดข้าวโพดนะคะ ซี เอช เจ็ดสิบ ค่ะนะคะ ใส่กับรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสินค้าใช้งานได้ปกติค่ะนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะได้นะคะเซตหัวไปนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้แค่เซตหัวไปนะคะนะคะ วงเดือนไม่ได้ไปนะคะ ได้เซตนี้ไปเลย ราคาสามารถต่อรองได้ สวยๆกันเลยหัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูให้ชัดๆค่ะ ส่วนช่องโซ่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีหย่อนไม่มีหลวมไม่มีเชื่อมไม่มีหักนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ สามารถมาดูตัวจริงได้อยู่ที่ร้านนะคะ สวยกิ๊กเลย ไม่มีทะลุนะคะ ตัวผ้าปูไม่มีทะลุนะคะ ตัวเหล็กปูไม่มีทะลุค่ะ มาดูนะคะ ด้านด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังไม่มีฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้เลยสามารถต่อรองได้ จะส่งฟรีนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้จะส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ลูกค้าราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ นะติดต่อหาอ้อมได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ